ดทับอะ
โอ้ย
ประมาณประมาณ รอแบ็กอะ
วาร์ปแล้ว โอ้ยลูกกองไฟสัตว์
โหไอ้สัตว์
เป็นตาย
ไอ้เหี้ยเหมยแม่งอยู่ในน้ำแข็งนานชิบหายไอ้เหี้ย
ยูโน่อยู่ยูโน่ตาย วาร์ปหายแอด แอดตาย
โอ้โหยิงไม่ตายไอ้เหี้ย
ดิงอ้าตาย
ตายไอ้เหี้ยนิดเดียวเลือดแม่งเหลือนิดเดียวไอ้เหี้ย
ตายตามเลยน้อง เออเหลือหนึ่ง
เนี่ยบอกแล้วมันต้องเลือก
เอาไม่ใครจะหุ่น
ต้องเลือกมึงจะไปช่วยแท้ง เล่นกับแท้งหรือจะกลับมาทีม
โอ้ทีมเราล้วงหมดเลยด้วยไอ้แบ็กมาปุ๊บเกนจิมันตามมาด้วยนะเมื่อกี้
รอก่อนรอหุ่นอยู่ในมุม มุมเอสซี ขอให้ถอยเถอะวะ โอ้โหไม่ได้ละวาร์ปละ
ไอ้เหมยไอ้เหี้ย อีกแล้วไอ้เหี้ยแข็งอีกแล้วไอ้สัตว์
แบ็คใจอยู่ไม่ทันแล้วแบ็คกูถูกหมด
วาร์ปหลบ
กูตายแล้วไอ้สัตว์
ต้องส่งเสียงกันหน่อย
วาร์ปหลบ
วาร์ปกลับกูถึงวาร์ปกลับได้
อืมฟันไปทีนึงก่อน
กูถูกอย่างเดียวนะ
แต่แล้วใกล้แทงกิ้งอยู่ที่ไปกูก็รอ skill ค่อยเข้าไปกำแพง
มันแข็งแล้ว
แทงด้วยแทง โอ้โห
โอ้โหแพง
กูก็พยายามถอยอยู่ไอ้เหี้ยกำแพง กูพยายามโดดถอยๆอยู่เนี่ยกว้างขนาดนั้น นิดเดียว skill เขียวไอ้เหี้ย
เซน ulti ไปแล้วนะ เซน ulti ไปแล้ว
นะ
วาร์ปหายแบ็คที่ปลอดภัยตลอด
อ่ะตามกูมาดิ
เหี้ยจริง
รอ skill warp ก่อนสามวิ
ให้กูใครพี่ก็ไม่ตายครับ ลิงมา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 
โอ้ยไอ้เหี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 ้ยโอ้กูจะแตกไอ้สัตว์
วิ่งกลับไป
รับใช่ไหมอยู่ อ้าว กี่เรา
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งขวดเนี่ยดูคนอื่นแม่งกั้นกำแพงติดแล้วแม่งต้มจุก
เออ เป็น
ไม่ไหววะคราวเนี้ย
เอ้ย
มันตีมาแล้วมันเยอะด้วย
เออไอ้แม็กไกมีติแล้วเกมตีก่อน สิบห้าวิมีทันแล้ว เหมือนกันตี
ลิงโดดไปแล้วนะ เมื่อกี้โดดไปแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยเลือด
โอ้โห กูวับเข้าละ
ไม่ว้าไปทันนะต้องหิวก่อน
มันที่ฮิวไปหมดแล้วอะ
ก็บินหนึ่ง
ตาย
เลือดไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยสู้ๆสวย
หิวอยู่หิว
ลิงไอ้สัตว์
อันเลยได้ไหม
ไม่ตาย
ลิงที่รถ
พระฟันไปทีนึงแล้วไอ้เหี้ย
หิว
อืมไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เย่ สวยงาม <laughs> หมื่นห้าไว้แบบ โอเค
แบบบอกเข้าปุ๊บกูพุ่งแล้วปื๊ดสามตัวเกจิพุ่งไปอีกเหี้ยอะไรไม่รู้ตายไปตัวหนึ่งโดนเอนตี้ฮิวอะ
แต่เกจิตกเหวตายแล้วเมื่อกี้
โอ้
ไม่รู้ตรงเขาอะไร
เอนิจิ ไอ้เหี้ย
มาแล้วครับไอเทมสุดรักของกู
เที่ยวมาแขนไปเดิมพันไอ้ดิงเหี้ยเนี่ย
โอ้ย
โดด
โอ้ยโอ้ย
โล่ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยสัส ไอ้เหี้ยเหมยลุมกูไอ้เหี้ยเอ้ย
แอนตาย
ยิงมั้งหลัง
วาร์ปกลับมาแล้ว
ไม่มีวับ
เอ็มจะตาย
โอ้โหไม่ทันว่ะ ทีมเราที่เหลือไม่ไหวเลยอะ ช่วยแม็กอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
เออ ไม่รู้บิจิตไปไหนไอ้เหี้ยเหมยก็ลิงลุมกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เออ อ๋อรถเกาะ ไอ้เหี้ยเหมยนี่แข่งกูไอ้เหี้ย จะตายแล้วโอ้เหี้ยมัน เออ
พี่กิจไม่เข้าไปนัววะ
แพ้ไม่หมด
เออพาไอ้เหี้ย
สวยครับ
ยิงน้อยไป
ลิงนี่ลิง
วิจิตแม่งเล่นกลัวๆกันไม่รู้อะมันไม่ค่อยไปกับมึงเท่าไหร่
เออ
ดีไม่ได้บิจิพอทนนะบิจิทนไม่ได้จริงๆดูดิ
ไม่รู้อ่ะมัน นี่แม่งโอ้โห
เจ็ดร้อยอ่ะ
ลิงไม่ได้ไปไล่มันด้วยนะเว้ยกูบอกเลย ไอ้เหี้ย
กำแพง มีรูอยู่
ผีมีรูไอ้สัสไอ้เหี้ย
สองนี่ใคร เห็นไหม
อือหือไอ้สัส โอ้ยเหี้ยกำแพงรถเกาะ
ไม่จะตาย
พระไอ้เหี้ยพระจะตายแล้วเหมือนกัน
โอ้บอมยิงกูแรกไอ้ซัด
ไอ้ยิงกูอยู่ไอ้เหี้ยโอ้ยยิงกู
กูจะตายกูจะตาย บอมยิง
กูถอยกูถอย
เหี้ย
ลุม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 
จะตายก็ไม่ตายไม่มีโล
โอ้ยจังหวะดูมากจังหวะดีมากแขนตีดีมาก
ไม่โล
แขนตีโคตรแบบ
เกีย
แบบดีสุดเลย
รวมกันนะ รวมกันนะรวมกัน
แม่ทีมทั้งทีมอ่ะมีเลนยืนจ่ออยู่คนเดียวอ่ะแก
เมื่อกี้กูเห็นแล้วพาอันติใช่ไหมกูพุ่งสวนเลย
สวย สวยมาก
ไอ้เหี้ยแย่แล้วว่ะหนักเกินว่ะ
โอ้ยแบ็คแม่งแตกต่างจริง ไอ้เหี้ยเงินพันเดียวอ่ะเกนจิเงินพันเดียวอ่ะ
ไอ้
ห้าพัน
เมื่อกี้
เหี้ย
น่ะจบเกมได้
เงินพัน เมื่อกี้เงินหนึ่งพันน่ะถ้าไม่นับจบเกมมันได้แค่พันเดียวนะเว้ยไม่นับแบบจบอ่ะไอ้
อืม
ใช่เหรอเมื่อกี้
เหี้ย
ใช่ใช่มันแค่
ขึ้นพันหนึ่งเหรอ
เออ
พันเดียวเนี่ยเจ็บเกมแล้วเงินมันเด้งขึ้นให้อ่ะ
พันเดียว
ฮะ
จบเกมเงินถึงเด้งขึ้นให้ห้าพันน่ะเหมือนไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
มันติดที่อะไรวะมันติดอะไร
โอ้โห
จะบอกลิงไม่ลิงตามจิตเอ๊ะแบบ
ยิงตามจิตเลย
อืม
จิตตัด
อืมจีดจีดมันนะจีดมันนะ
ตามจิตแล้วอ่ะ แล้วนี่จิตแล้วอ่ะ
โวยไม่ใช่อ่ะอยู่กับกูอ่ะเหมยด้วย
พลาดไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
แล้วก็อีกทีหนึ่งก็น่าจะตายส่วนใหญ่เมื่อกี้
โอ้กูว่าแล้วทำไมเซน
ยังไม่แบบปุ๊บแล้วหายเลย
ทำไมเซนมาถึกๆไอ้เหี้ยของป้องกันแบบ
โอ้โหดูเกาะ
<chuckles> ดูเกาะไอ้ปิ้นนะครับ
มีเกาะแล้วได้รับความเสียหายจากอาวุธลดลง สิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนมันรู้แล้วแบบจะโดนล้วงอ่ะ
เลือดเลือด ไอ้เหี้ยนี่
กูนะ
พี โอ อี เลือดหนึ่งไอ้เหี้ยเนี่ยวิวเนี่ย
กูว่าแล้วตอนมันเหลือเลือด
อ๋อ
แบบ
มิจิตโอเค
ไป
จะตายแล้วไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย โอเคไหมจะตาย
โอ้แตก โอ้โห
เรียบร้อยเกจิกูตายแล้วไอ้เหี้ย
กำลังจะเข้าเลยเหี้ยตาย
ทีเราตายหมดเลย
เฮ้ยกำแพง
เออ
ไม่ได้วะ
คือ
ยิงไปหนึ่ง
แม่งเป็นลิงก็จริงแต่แม่งไม่มีคนยิงกำแพง ไอ้เหี้ยเกจิ
ไหนกูยิงได้นะเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ย คือ
ทีกูตายเรียงคนน่ะ
อืมนี้แบบ
ต้องเข้าแอดเลยว่ะเสียเวลาไม่ได้ว่ะ
เข้าไปเลยอ่ะเออ
ไหนมาหมดยังเอามาแล้วเหรอเหี้ยกูไม่เห็น
เนี่ยกูโหไอ้เหี้ยมันลูกไฟไปแล้วนะลูกซองไปแล้ว
กูว่าบน
โอ้ลิง มันลูกซองไปแล้วไล่ได้
โอ้โหไม่ ถอยกลับไป
โอ้โหไอ้เหี้ยกำแพง
มีทั้งแพ้รอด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 
เออ
รอดอยู่รอดอยู่ไหมใจเย็น
เออแม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่รถ
แต่กูดันอยู่กูดันอยู่กูวัดใส่แล้วกูวัดใส่แอดแม็ก
กูดันรถอยู่นะ
ไอ้เหี้ยพาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ได้
ฟันได้ไหม
ได้ดันรถ
ไอ้ลิงไอ้สัตว์
ดันรถอยู่นะ
อืม
แจ็คมันมีตัวซ้ายสุดตัวนึงไหม
ใช่กูลงมัน
กูดันรถอยู่ดันรถอยู่กับดันรถนะ
ไอ้คนตาย
โอ้โหเหมยจะตายแม่งไอ้นี่อีกอะ
บ๊อบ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 
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแรงจัด
แบ็คบ๊อบบ๊อบแบ็คแบ็ค
ไอ้เหี้ยโอ้โห แล้วก้อนบีคัมดิอันตีมาแล้วมึงกดดิไอ้เหี้ย โอ้รถมันเข้าพลอยไปเลยเว้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยอันติมึงไม่กดอ่ะไอ้เหี้ย
ไหวอยู่ไหวอยู่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอากูถูกอีกไอ้สัส เหมือนอยู่ที่รถเรานะ
ฆ่าแอดจะตายนะโอ้โหโลลิงไงไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดเออ
แอตตาย
โอ้ลิงไอ้สัตว์
เหวยมันยึด
แม็กสู้ไหวปะลิงคนเดียว
กู ไม่น่าไอ้นี่วะ
ตาย กูดันหุ่นอยู่นะดันรถอยู่
มึงเอานี่เลยแม็ก
อ่า กูก็ตีมันอยู่นี่ พา พันไปทีนึงแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง เออไอ้สัตว์เอ้ย
จะเกลียดอะไรหนาไม่เต็ม
โอ้โหมึง
กูว่าไปหาแอดอะมันอยู่
โอ้โหเวียนกรรม
เออไอ้เหี้ยลิงแม่งเออ เอ้ยแม่งเอ้ยทำเล่นยังไงทำไมทำไม ไม่มีคนทำอะไรมัน ไอ้เหี้ยแบ็คต้องไปล้วงแทนเกนจิซะงั้นน่ะ
แล้วมันก็ทำ damage ใส่ลิงไม่แรงด้วยนะไอ้เหี้ย
เอ้ย คือ วิกฤต
ปล่อย ไม่ตาย โดนตาย
บิดใจ บิดทีมเรานะวาง
โอ้ยหมอ โล่มัน
ฮิวอยู่
ไอ้ พวกกูฟันแบบตัดคิ้วแม่งเลยนะเว้ย เออ โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไฟ โอ้โหไอ้เหี้ยโดน
โลโลโลโห โหผลักออก แต่จะแรงกว่านี้อีกนะกูบอกเลย
เกือบตาย
แพ้ภาคหนึ่ง
กูฆ่าจิโน่ไปก่อนแล้ว
ลิงหนึ่ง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 
มึงจะตายมึงจะตายโอ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยเหี้ยไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่อะไรวะ
ไม่ ไฟไหม้
เอาลิงเอาลิงรู้ไหมกูรู้ลิงไง
ข้างหลังเราโดนล้วงนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยหลบล็อบหลบบ๊อบกันหลบบ๊อบกัน
ใครจะตายทีมเราอ่ะ
กูเนี่ย ลิงผลักกูยับเลยเนี่ยผลักกูคนเดียวเลยเนี่ย แล้วผลักใครก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าไป
ไงกูเนี่ยกูรอเป่ากูรอเป่าไอ้สัตว์นี่
ไอ้แบ็ค
เฮ้ยเฮ้ยโกรธอะไรขนาดนั้น
เหี้ยไอ้เหี้ย พุ่งออกมาข้างนอก อยู่ไหนวะแอดยิง
บ้านมันบ้านมัน
ยูโน่เข้ามา
หนึ่งจุดหนึ่งเข้าไม่ทัน
โอ้ลิงโอ้ ถอยออกไป
เข้า
เข้าไปแต่เข้าไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรเลย
เนี่ยแม่งเวทร้อยแล้วอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
ต้องเข้าจุด
ยิงโล่อยู่
ลุมดิงได้เลยลุมดิงได้เลยลุมดิงได้เลยมันจะตายแล้วเว้ยหิวไม่ทัน
เนี่ย
โอ้
โอ้โหแม็กตายเลยเหรอ
นี่ไงตายลูกเวทร้อยไง
โอ้ทีเดียวนะ อยู่ดีมันตายเลยอ่ะ
ต้องเข้าไปอ่ะต้องเข้าไปข้างหลังอ่ะ
ยิงหัวกู มันยิงหัวกูด้วยโคโดร้องไม่เข้าหัวกูเลย
อืม มันไม่มีคนเข้าไปป่วนอ่ะ damage มันก็ลงข้างหน้าดิไอ้เหี้ย
แต่เพื่อนเป็นเป็น
โอ้โหไอ้เหี้ย
ออกมาแล้ว ต้องหนีแบ็คหนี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 
เมจิโดนไฟไปครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
ว้าไปไหนวะ
วาร์ปอยู่ที่เนี่ยกูวาร์ปลบบับ
หลอกหลอกด้วย
กูวาร์ปลบไฟ
อ๋อ โหเกจิ damage ตาตึกมาก
โอ้โหไอ้เหี้ยแอดแม่ง เลือดกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มันทิ้งพระเนี่ยไอ้สัตว์
ใช่ทิ้งพาร์ทแต่มันยิงวิ่งลิงวิ่ง
พระปลอมกูเก็บไว้หรอก
โอ้โหไอ้เหี้ยพระยังถึกเลยไอ้เหี้ยแม่ง
บอกแล้วโคตรถึก
ไอ้เหี้ยโคตรถึก
อะไรนะทิ้งพระพระปลอมเฮียเก็บไว้เถอะ
ทิ้งพระโอ้โห
อติเต็มแล้วมา
ไอ้เหี้ย กันไปสองทียังยืนพนมมืออยู่เลยบอกอย่าพนมมือไอ้สัตว์
อะไรวะเซเว่นไนท์อ่ะมันแจกโค้ดเว้ยฉลองอะไรเปิดเกมให้อย่าง คนไม่เมนข้างล่างของดีเฮียเก็บไปเถอะไม่แจกเงินแสนหนึ่ง
เออ
เปลี่ยน
ใช้เป็นล้านไอ้เหี้ย
ไอ้เป็นล้านเลยตั้งแจกแสนหนึ่ง
กระโดด
มาไม่ทันได้
เออจิจิไปตามติดสกอร์ให้
บินไปไหนแล้วจูโน่ไอ้สัตว์ เออไอ้สัตว์ล่วงเด็ดปีกเด็ดปีกไอ้สัตว์เด็ดปีก
จบแล้ว
เหลือเหี้ยอะไรอีกเนี่ยเหลือเหี้ยอะไรอีก
นะน่าอ่อนมันคือฮิวไม่ทัน
นะถึงเข้า checkpoint ใจเย็น
โล่มันรับ damage ไปเจ็ดพันแล้วนะเว้ย
คือยังแล้ว
จุดอ่อนมันคือ
เยอะนะสำหรับโอ
เราปล่อยลิงไปแล้วไปฆ่าตัวอื่น
วาร์ปแล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์แม่งเตะยับเลยไอ้เหี้ยแม่งผลักกูมา
ป๊อป ไว้ใต้
กูตายไปแล้วไอ้สัตว์
ถอยแล้ว
แม่งผลักในผลักถอยเลยดีกว่ารอรับตอนนี้แบ็คเมียนติ
อยู่ไปอยู่ อ่ะไปไหนวะอ๋อว้าไปไกลจัง
กูถอยมาแล้วเนี่ย ไก่เหี้ยอยู่
ถอยมาถอยมาเรามีโอกาสชนะ
อายุ ดีแบ็กอันติแต่มันตีไปก็ไม่คุ้มไอ้เหี้ยดีกว่า
ตรงนี้แหละ
ตีอะไรกูสายยิงไม่มีอันติ
ไม่ใช่อันติดีกว่า
เอ้ยทีมมาครบยังเนี่ยขาย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วกูอยู่ที่รถแล้วเนี่ย
ว่ามาแอดว่าแอด
ไอ้นี่
แอดตายแอดตายตาย
ถ่วงลิงอยู่สวยถ่วง
ยิงเซนยิงเซน
เป็นเป็นเป็น
ลิงอยู่ อี กลับมาไอ้สัตว์เอ้ยอีกระสุนหมดไอ้สัตว์เอ้ย
ถึงเหี้ย แต่แล้วก็กลับ ยิงจูโน่อยู่
ยูโน่ไอ้สัตว์
ยิงเปิดติทำเดียวไม่ได้ปัดไปปัดมา
ไอ้สัตว์เปิดเตี๋ยวมึงอะนอนไปไอ้เหี้ย
ก้มหัวไอ้หัวก้มหัว
เออก้ม บอกอย่าพนมมือ โอ้โห
เวทร้อยหนึ่งไอ้แกโคตรแรง
ไม่ได้ไอ้แบ็ค หนักแล้วเมื่อกี้แอดไม่ตายตัวแรกนี่หนักนะกูบอกเลยหนักแน่นอน
เลย ไม่ได้นะ
หนักแน่ๆ
โอ้โห นี่
ไอ้ ช็อตไหนแค่นั้นแหละ
ไอ้ช็อตไหนมีหลายช็อตแล้วเกิน โอ้เมื่อกี้เลยดีกว่านี่
โอ้ช็อตเมื่อกี้เลยแอดไปก่อนแล้วครับ
ดูเสร็จนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เป้าหมายหลักครับ ถึกมากอ่ะกูบอกเลยถึกมากอ่ะปกติไอ้เหี้ยนี่ไม่เกินสองนัดนะเว้ยกูกล้าพูดเลย
สองสามนัดตายแล้วจริง
เออ